911, address of the emergency.
Yes. My son just called me, and he told me he, oh my God, in North Carolina, he killed his baby, and he's in the house.
Okay, you said that he told you he killed his baby?
Oh my
Okay, ma'am, listen to me. What's your name?
เด็กสาวน่าสงสารที่ถูกส่งให้คนอื่นเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เมื่ออายุได้ 18 ปี ในที่สุดเธอได้พบพ่อแท้ๆของตนเอง ผ่านการค้นหาทางอินเทอร์เน็ต เดิมทีควรจะเป็นความน่ายินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง แต่คิดไม่ถึงเลยว่านี่จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ วันนี้พวกเรามาบอกเล่าเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ การร่วมประเวณีในครอบครัวที่ทำให้ช็อกไปทั่วอเมริกา สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ เรื่องราวที่เราจะมาบอกเล่าในวันนี้ได้เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 2016 ซึ่งถือว่าไม่นานเลย โดยโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เป็นสื่อกลางของสังคมออนไลน์ การพัฒนาของสื่ออินเทอร์เน็ตได้เข้ามาลดช่องว่างระหว่างคนและคน คนและสถานที่ เด็กสาวอายุ 18 ปีชื่อเคที่พลัตในสหรัฐอเมริกา หันไปใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อช่วยเธอตามหาพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด และเธอก็ตามหาพวกเขาจนพบ พ่อแท้ๆของเธอชื่อสตีเฟนเพลโต คุณแม่ชื่ออลิซาเพลโต และนี่ยังเป็นการเปิดเผยประวัติที่แท้จริงของเด็กสาวด้วย ชื่อจริงของเด็กผู้หญิงคือเดนิส ตอนนั้นสตีเฟนเพิ่งอายุ 20 ต้นๆ หลังจากแต่งงานกับอลิซาวัย 17 ปี ก็ได้ให้กำเนิดเธอขึ้นมา แต่คู่สามีภรรยาที่อายุน้อยนี้ กลับไม่มีความสามารถพอที่จะแบกรับภาระในการเลี้ยงดูเธอ ดังนั้นในปี 1998 พวกเขาจึงได้นำเดนิสที่อายุได้เพียงแค่ 8 เดือน ส่งให้กับคนอื่นไปเลี้ยงดู เดนิสได้ถูกส่งให้ไปเป็นบุตรบุญธรรมของแอนโทนีและเคลลี่ ซึ่งอาศัยอยู่ในโดเวอร์ที่ห่างจากนิวยอร์กไปทางเหนือประมาณ 80 ไมล์ พวกเขาเป็นคนที่ใจดีมาก และเป็นคู่สามีภรรยาที่โอบอ้อมอารี พวกเขาได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับเด็กสาวว่าเคที่ และทุกคนก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขมาโดยตลอด จนกระทั่งเธออายุได้ 18 ปี เคที่เติบโตขึ้นมาในฐานะศิลปินที่มีความมุ่งมั่น เธอโด่งดังมาจากการวาดการ์ตูนที่โรงเรียนโดเวอร์ไฮสคูล เธอวางแผนว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย และทำงานในด้านโฆษณาดิจิทัล แต่ความอยากรู้เรื่องพ่อแม่แท้ๆของตัวเองทำให้เธอเลือกใช้อินเทอร์เน็ตในการเริ่มตามหาพ่อแม่แท้ๆของตัวเอง และที่โชคดีก็คือความฝันเธอกลายเป็นจริงแล้ว เธอตามหาพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดจนพบ ซึ่งสตีเฟนและอลิซาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับลูกสาวที่พลัดพรากจากกันนาน ก็ต้อนรับเธอด้วยความกระตือรือร้นอย่างที่สุด ดังนั้นเคที่จึงเปลี่ยนแผนการเรียนศิลปะที่มหาวิทยาลัย เธอย้ายไปเวอร์จิเนียเพื่ออาศัยอยู่กับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด และพวกน้องสาวของเธอ พ่อและแม่บุญธรรมของเคที่รู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก แต่สุดท้ายก็เพราะความรักถึงได้ปล่อยมือจากเธอ และให้เธอได้ตัดสินใจเอง นี่ควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดี และมีความสุขเมื่อทุกคนได้อยู่พร้อมหน้ากัน แต่เรื่องราวหลังจากนี้กลับเป็นไปในทิศทางที่แปลกประหลาด และพ่อแม่บุญธรรมของเคที่ก็คิดไม่ถึงด้วยเช่นกัน ครอบครัวที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นทุกวัน สตีเฟนและอลิซาก็อยากจะชดเชยความรักที่มีต่อเคที่ ทุกอย่างเหมือนกำลังจะไปได้ดี แต่ด้วยวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป อลิซาภรรยาเริ่มพบเบาะแสที่ผิดปกติบางอย่าง เธอสังเกตเห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่สตีเฟนได้อยู่กับเคที่ลูกสาวของเขา การกระทำของเขาจะเปลี่ยนไปทันที สตีเฟนมักจะสนใจรูปลักษณ์ภายนอกของเขามากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มโกนหนวดและเปลี่ยนการแต่งตัว และแลดูหนุ่มขึ้นกว่าเดิม อลิซาไม่อยากที่จะคิดไปในทิศทางที่ไม่ดี แต่เธอก็จำเป็นที่ต้องบอกเรื่องที่น่าอับอายที่เคยเกิดขึ้นให้เคที่ได้รับรู้ ปรากฏว่าในตอนนั้นอลิซาถูกบังคับให้ส่งเคที่ให้กับคนอื่นไป ในปี 1995 อลิซาได้ต้อนรับลูกสาวคนแรก ซึ่งก็คือเคที่ในตอนนี้ เธอเห็นสตีเฟนทำร้ายลูกสาวอย่างต่อหน้าต่อตา ดังนั้นเธอในฐานะแม่สามารถพูดได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ เธอตัดสินใจส่งลูกของเธอไปให้คนอื่นเลี้ยงดู เพื่อให้เด็กน้อยอายุเพียง 8 เดือนนี้สามารถมีอนาคตที่สดใสได้ อลิซาเดิมทีคิดว่าเคที่หลังจากได้รับรู้เรื่องนี้แล้วจะรักษาระยะห่างระหว่างสตีเฟนพ่อของเธอ แต่เรื่องราวเหล่านี้กลับไม่ทำให้เคที่รู้สึกประหลาดใจเลย แต่ในทางตรงกันข้าม พ่อและลูกสาวกลับมีความใกล้ชิดสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมอีก ความสัมพันธ์ระหว่างสตีเฟนและเคที่ได้เกิดจุดหักเหที่น่าอึดอัดเป็นอย่างมาก มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผู้ชายวัย 40 คนนี้เริ่มนอนบนพื้นในห้องนอนของเคที่ลูกสาวของเขา อลิซาเริ่มกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก เธอถามสตีเฟนว่าทำไมคิดว่าจำเป็นต้องนอนในห้องนอนของลูกสาวด้วย แต่คิดไม่ถึงเลยว่าสตีเฟนจะอารมณ์เสียขึ้นมา และขว้างปาข้าวของ แล้วก็กระโจนออกจากบ้านไป และสิ่งที่ตามมาก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองสามีภรรยาตึงเครียดมากขึ้น เมื่อสตีเฟนอารมณ์ไม่ดีก็จะทำลายข้าวของภายในบ้าน และชกกำแพงจนเป็นรู และสิ่งที่ทำให้เรื่องราวแย่ไปกว่านั้นก็คือ 8 ปีมานี้สตีเฟนไม่มีงานที่มั่นคงเลย เขาปัดความรับผิดชอบที่จะเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนมาให้กับอลิซา ความคาดเดาไม่ได้ของสตีเฟนทำให้ได้รับความสนใจจากภรรยาเป็นอย่างมาก อลิซาได้อธิบายเกี่ยวกับนิสัยที่แท้จริงของสตีเฟนว่า ไม่ว่าอารมณ์ของเขาจะเป็นอย่างไร ฉันก็เหมือนเดินอยู่บนเปลือกไข่เสมอ ทุกคนต่างก็รู้ว่ามันมักจะเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นัก และเวลาส่วนใหญ่เขามักจะตะโกนร้องเสียงดังลั่น และก็ขว้างปาทำลายข้าวของต่อหน้าเด็กๆอีกด้วย ในเดือนพฤศจิกายนปี 2016 อลิซาย้ายออกและทำเรื่องขอหย่ากับสตีเฟน พวกเขาแยกสิทธิ์ในการเลี้ยงดู ลูกสาวคนเล็กและเคที่ลูกสาวคนโต ก็อยู่ในบ้านต่อกับสตีเฟน จนกระทั่งปี 2017 อลิซาได้เปิดดูบันทึกไดอารี่ของลูกสาวคนเล็กที่อายุ 11 ขวบได้เขียนเอาไว้โดยบังเอิญ และในตอนนี้อลิซาก็ต้องตกตะลึงเป็นอย่างมาก ในบันทึกได้เขียนไว้ว่า เคที่เป็นพี่สาวของฉัน เธอท้องแล้ว และพ่อของลูกก็คือพ่อของฉัน พ่อของฉันเป็นปีศาจ พี่สาวเป็นคนปกติ ลูกของพวกเขาก็คงจะเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจ ความจริงแล้วหลังจากที่พ่อและแม่ได้หย่าร้างกันแล้ว ลูกสาวคนเล็กก็ไปไปมามาระหว่างสองบ้าน เธอได้พบเห็นพฤติกรรมที่ผิดปกติระหว่างพี่สาวและพ่อในบ้านของพ่อ และเขียนมันเอาไว้ในไดอารี่ และในไดอารี่นั้น สาวน้อยยังได้วาดภาพพ่อและพี่สาวของเธอเป็นเหมือนกับปีศาจ และลูกสาวคนเล็กก็เขียนอธิบายว่าสตีเฟนบอกกับลูกสาวทั้งสองคนว่าจะให้เคที่เป็นแม่เลี้ยงเธอ และในเวลานี้อลิซาทั้งตกใจทั้งโมโห เรื่องราวที่น่าอับอายนี้มันได้เกิดขึ้นกับตัวเธอและอดีตสามีจริงๆหรอ เธอไม่สามารถรับได้ เธอคิดว่าจำเป็นต้องพาตัวลูกสาวออกมาจากปีศาจร้ายนั้นให้ได้ อลิซารู้ดีว่าหากยึดเพียงกำลังของตัวเองก็คงไม่สามารถแยกทั้งสองออกจากกันได้ ดังนั้นในเดือนมีนาคมปี 2017 เธอจึงได้ทำการแจ้งความ อลิซาได้โทรรายงานกับตำรวจว่า ตอนนี้เธอรู้ว่ามีการร่วมประเวณีในครอบครัวเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าตำรวจจะสอบถามลูกสาวคนเล็กทั้งสองคนแล้ว แต่ที่น่าแปลกใจก็คือสตีเฟนและเคที่ไม่ได้ถูกจับกุมตัว พวกเขายังคงใช้ชีวิตด้วยกันภายในบ้าน อลิซาโทรหาอดีตสามีเพื่อเอาความผิดทันที ทำไมคุณถึงมีความสัมพันธ์กับเธอได้ เธอยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ แต่คุณเดาสิว่าสตีเฟนจะตอบกลับมาว่าอย่างไร เขาพูดอย่างราบเรียบว่า ผมคิดว่าคุณรู้แล้วเสียอีกว่าพวกเรากำลังคบหากัน จากนั้นในเดือนกรกฎาคมปี 2017 ไม่เพียงสตีเฟนและเคที่ไม่ถูกจับ พวกเขายังทำสิ่งที่ทำให้คนอเมริกันต้องอ้าปากค้าง พวกเราได้แต่งงานกันแล้วในวันที่ 20 กรกฎาคมปี 2017 วันหนึ่งในฤดูร้อน พวกเขาเดินทางไปแมรี่แลนด์เพื่อแต่งงานกัน แม้ว่าในแมรี่แลนด์การแต่งงานของพ่อและลูกสาวนั้นเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่การแต่งงานที่เป็นญาติใกล้ชิดกันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นคู่สามีภรรยาคู่นี้เมื่อตอนที่ไปขอจดทะเบียนนั้น พวกเขาหลอกว่าเป็นแค่ญาติกัน ดังนั้นการแต่งงานของพวกเขาก็เป็นไปตามกฎหมาย และในวันนี้พวกเขายังแสดงความรักต่อกันแบบออกสื่ออีกด้วย และโพสต์รูปแต่งงานอีกด้วย เคที่สวมกระโปรงสั้นสีดำ พวกเขาโปรยรอยยิ้ม และเหมือนจะมีความสุขในการแต่งงานในครั้งนี้ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกกระวนกระวายใจก็คือ คนที่มาร่วมงานก็คือ คุณแม่ของสตีเฟน แอนโทนี และเคลลี่ พ่อแม่บุญธรรมของเคที่ เพราะพวกเขาคิดว่าสิ่งที่พวกเขาพอทำได้ก็คือการสนับสนุนการตัดสินใจของลูกสาวบุญธรรม ในรูปภาพเห็นได้ชัดว่าเคที่ได้ตั้งท้องขึ้นแล้ว หลังจากแต่งงานได้ไม่นาน สตีเฟนและเคที่ลูกสาวแท้ๆของเขาก็ได้ให้กำเนิดเบนเน็ตลูกชายของทั้งสองคน คู่สามีภรรยาได้เริ่มต้นถ่ายภาพลูกชายโพสต์ในอินเทอร์เน็ตไปทั่ว แทบจะหลังจากจัดงานแต่งงานเป็นต้นมา พวกเขาก็เปิดเผยตัวตนต่อสายตาของสาธารณชน แต่ทว่าชีวิตการแต่งงานใหม่ของพวกเขา และความสุขของลูกชายตัวน้อยนั้น กลับอยู่ได้ไม่นานนัก 4 เดือนต่อมา สตีเฟนและเคที่ได้ถูกจับกุม และในเดือนมกราคมปี 2018 พวกเขาก็ถูกส่งตัวไปเวอร์จิเนีย ตำรวจทำการตรวจ DNA สตีเฟน เคที่และเบนเน็ตลูกชายของเขา ซึ่งสามารถยืนยันได้ว่าพวกเขาเป็นญาติกันทางสายเลือด ทั้งคู่จึงถูกจับกุมตัวในข้อหาร่วมประเวณีกันในครอบครัว และมีความประพฤติส่ออาชญากรรม เมื่ออยู่ในศาลทนายความของสตีเฟนพยายามอธิบายข้อพิสูจน์การแต่งงานที่ผิดกฎหมาย ทนายได้อธิบายแก้ต่างว่า สตีเฟนไม่เคยกดดันเคที่ คดีนี้เป็นแค่เด็กผู้หญิงอายุ 18 ปี ได้ปรากฏตัวที่หน้าประตูบ้านของชายวัย 40 ปี และผู้ชายคนนี้กำลังประสบปัญหาชีวิตการแต่งงานกับภรรยาของเขา แม้ว่าสตีเฟนและเคที่จะมีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่พวกเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์กัน เขารักเธอมากและมากเกินกว่าปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ทางสายเลือด แม้ศาลให้ประกันตัวสูงถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐ 36.7 ล้านบาท แต่สตีเฟนก็ยังคงประกันตัวออกไป เงื่อนไขการประกันตัวเข้มงวดมาก และห้ามเขาติดต่อกับเคที่ ผู้พิพากษาสั่งให้เขาห้ามออกจากเวอร์จิเนีย หลังจากนั้นเคที่ก็จ่ายเงิน 12,000 เหรียญสหรัฐ 440,000 บาท และได้รับการประกันตัวออกมา เงื่อนไขการประกันตัวของเธอคือ ห้ามติดต่อกับสตีเฟนอีก และต้องไปอยู่กับพ่อและแม่บุญธรรม อย่างไรก็ตามศาลไม่ปฏิเสธให้สตีเฟนติดต่อกับเบนเน็ตลูกชายของเขา ซึ่งเบนเน็ตอยู่ในการดูแลของคุณแม่สตีเฟนที่อายุมากถึง 72 ปี เคที่ย้ายกลับไปอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมของเธอ แม้ว่าเธอจะไม่ได้พบกับสตีเฟน แต่เธอก็ยังฝ่าฝืนคำสั่งห้ามติดต่อของศาล เธอโทรศัพท์ไปหาสตีเฟน ในสายโทรศัพท์ เคที่ได้บอกกับสตีเฟนว่า เธอต้องการยุติความสัมพันธ์ของพวกเขา ซึ่งทำให้สตีเฟนโกรธเป็นอย่างมาก เขาในตอนนี้เหมือนปีศาจร้ายที่กำลังโกรธ ในวันที่ 11 เมษายน ปี 2018 สตีเฟนได้ให้เหตุผลว่าอยากพาลูกชายไปพบเคที่ที่นิวยอร์ก จึงได้ไปรับเบนเน็ตลูกชายตัวน้อยที่บ้านแม่ของเขา และคุณแม่ก็ไม่ได้ขัดขวางเขา สตีเฟนได้พาลูกชายไปที่เมืองเดล นอร์ทแคโรไลนา ซึ่งเป็นบ้านที่เขาพักอยู่ และได้จบชีวิตลูกชายตัวน้อยที่นั่น เขาออกจากบ้านและขับรถต่อไปอีก 600 ไมล์จนถึงนิวยอร์ก เขาวางแผนที่จะเผชิญหน้ากับเคที่ตัวต่อตัว เช้าวันรุ่งขึ้น สตีเฟนได้ขับรถมาถึงเมืองที่เคที่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมของเธอ เขานั่งอยู่ด้านนอกของตัวบ้าน เขานั่งรอในรถกระบะสีน้ำเงินของตัวเองอย่างเงียบๆ เขาคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตประจำวันของครอบครัวแอนโทนีเป็นอย่างดี เมื่อเคที่และแอนโทนีได้เดินออกมาจากบ้าน เขาก็ขับรถกระบะของตัวเอง สะกดรอยตามรถมินิแวนของพวกเขาไป และในช่วงเวลานี้สตีเฟนก็บังคับอารมณ์โกรธของตัวเองไม่ได้อีกต่อไป ในที่สุดเคที่และแอนโทนีก็ได้ล้มลง พนักงานดับเพลิงคนหนึ่งที่เพิ่งเลิกงานก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และเขาก็โทรแจ้งตำรวจ สุดท้ายสตีเฟนนำอาวุธมาจ่อตัวเองและสิ้นสุดชีวิตลง เมื่อสตีเฟนยังมีชีวิตอยู่ เขาได้เคยโทรไปสารภาพความผิดบาปต่อคุณแม่ของเขา และให้คุณแม่โทรแจ้งความด้วย อย่างที่เราได้ยินในบันทึกของตำรวจในตอนต้น คุณแม่ของสตีเฟนได้โทรแจ้งตำรวจด้วยระยะทาง 5 ไมล์จากจุดที่เคที่และแอนโทนีถูกสังหาร ด้วยเสียงร้องไห้ที่ฟังไม่ได้ศัพท์ หลังจากมีเสียงดังขึ้น 2-3 ครั้ง ทุกอย่างก็ได้สิ้นสุดลง ความรักร่วมประเวณีในครั้งนี้ก็ได้จบลงด้วยความโศกเศร้า และไม่มีใครคาดถึงเลย อลิซาคิดมาโดยตลอดว่าสตีเฟนได้ล้างสมองลูกสาวและหลอกล่อลูกสาว หรืออาจเป็นเพราะเธอเป็นคนที่มีสติดีที่สุดคนหนึ่งในครอบครัว อลิซาจึงเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บที่หนักที่สุด เธอหวังว่าพ่อและลูกสาวจะไม่ได้พบกันอีก หรือเธอจะไม่ทอดทิ้งลูกสาวตั้งแต่แรก แม้ว่าพ่อและลูกสาวจะร่วมประเวณีกัน และเรื่องนี้เป็นข้อห้ามสำหรับประเทศส่วนใหญ่ แต่เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่อย่างประปราย จากการสอบสวนคดีจำนวน 22 คดีที่เกี่ยวกับการร่วมประเวณีระหว่างลูกสาวและพ่อนั้น 90% เป็นลูกสาวที่อยู่เพียงคนเดียว หลังจากที่พ่อแม่หย่าร้างกัน พวกเธอมักจะได้อยู่กับพ่อ เรื่องราวเบื้องหลังแต่ละคดีทำให้เราต่างก็ช็อกไปตามๆกัน แต่แสงสว่างแห่งหลักกฎหมายจะฉายแสงเข้าในมุมมืดมิดเหล่านั้นในที่สุด ขอให้ทุกคนเสริมกำลังเพื่อป้องกันตัวเอง ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบและมีความสุขตลอดไปได้ โอเคครับทุกคนขอขอบคุณที่เพื่อนๆ รับชมคลิปวิดีโอในวันนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็สามารถกดเข้ามาในช่องของเรา และคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ การกดไลค์ของเพื่อนๆ จะเป็นการสร้างกำลังใจที่ดีให้กับพวกเรามาก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย